วันนี้นะคะมากินลาบหมูยั่วๆค่ะนี่ค่ะ มีลาบหมูมีผักคาวตอง แล้วก็มีกระเจี๊ยบเขียวนะคะ บอกเลยว่าอร่อยสุดๆ หอมด้วย นี่ อืม อืมอร่อยมาก ใช้มือเลยนะทุกคน อืม นี่ค่ะ อืม กระเจี๊ยบเขียว กินแบบสดๆ อร่อยมาก เป็นคนที่ชอบกินกระเจี๊ยบเขียวสดๆนะคะ อืม เน้นผักสด